สองอ้าวโอเค
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอภิวัตรยอดทองนะ ได้มาเที่ยวหมู่บ้าน
ฝั่งลาว
บ้านลาวฝั่งลาว
มาเที่ยวดูวัฒนธรรมชาวไทยและลาวนะ ที่เป็นพี่น้องกันของสองหมู่บ้านนี้ โชคดีจะมาเจองานใหญ่เลยเนี่ย เขากำลังทำอาหารกันเขาลาบเขาย่างสดกันเลย แล้วก็พี่น้องที่อยู่ ทางกรุงเทพนครสวรรค์อะไรอยากมาเที่ยวนะ ติดต่อมาหมู่บ้านนี้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะพามาเที่ยวที่นี่
ชื่ออะไร
ว่าชื่ออะไรพี่
เลยครับ
ครับ
ชื่อเลย
นนดูกล้องแล้วพูดเลยนะชื่ออะไร
ไอ้สอนครับ
อ่า
แม่
เป็นคน
เป็นคนอะไร
อยู่เพียงซอครับ
อยู่เพียงซอคนไทย
คนไทย
คนนี้
ปีครับ
อ่า
คนนี้คนลาวอยู่หมู่บ้านอะไรครับ
บ้านอีกอก
ฮะหมู่บ้านอะไร
บ้านอีกอก
บ้านกิ่วกอก
อ่า
แล้วก็แพนรอบๆนี่
นี่บรรยากาศนะ
ครับ FC ด้วยนะวันนี้
เป็น FC ด้วยนะ